มาด่าลุงนะพูดลามกพูดไม่ดี
มีคนด่าใช่ไหมครับผม
เออ
พูดแบบไหนครับที่ว่าพูดลามกนะครับ
อ่าผมพูดธรรมะครับ แบบว่าอายตนะภายนอกภายในอย่างเงี้ย
อ๋อ
อายตนะภายในก็คือ แล้วก็ออกมาเป็นพวกเราอ่ะเขาหาว่าลุงพูดลามก
ครับ อ๋อ อายตนะภายนอกอายตนะภายในใช่นี่เป็นคติธรรมทั้งนั้นเลยนะครับในการพูดของเราเนี่ยเนาะ
เออ ใช่อายตนะภายในก็คือรูปรสกลิ่นเสียงกายสัมผัสธรรมารมณ์อ่ะ
คติธรรม ครับ
พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แต่พวกเราไม่ได้ปฏิบัติรู้ไง
ใช่ใช่ใช่เราไม่รู้ลึกซึ้ง
คือไม่รู้ในคำพูด ครับ
อันนี้เราไม่รู้ลึกซึ้ง
แล้วคุณก็จะขึ้นศีลห้าไม่ได้
อย่างอย่างอย่างผมเนี่ยก็คือถ้าเกิดการปฏิบัติก็เป็นเป็นโลกียะเป็นการครองเรือนเนาะ
ใช่แต่ก็ต้องรู้ถ้าจะไปปฏิบัติศีลห้า
ยังไม่รู้ลึกซึ้ง ถ้าจะปฏิบัติจริงๆก็ต้องรู้นะครับ
ใช่ เหมือนที่ก่อนยังไม่ได้ทะเลาะกันเลย
<laughs> วันนี้ไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะครับผม โอ้ขายดีมากเลยนะครับขายแกงวันนี้เพราะอะไรถึงขายดีครับ
คือเขา เขาเรียกว่ามีการจูงใจครับ
จูงใจด้วยเรื่องอะไรครับ
จูงใจรสนิยมส่วนลดตอบราคงราคาอะไรเนี่ย คือ
อ๋อ
จะมีในนี้หมดครับ
ต่อได้ไหมครับเนี่ยต่อได้ไหมที่นี่
<laughs> คือเอาไปกินก่อนแล้วค่อยมาอร่อยแล้วค่อยกลับมาจ่ายตังค์ครับ
กินก่อนแล้วผ่อนทีหลังก็ได้ใช่ไหมครับผม
อร่อยก่อนแล้ว
ได้ไหมครับ
อร่อยแล้วค่อยมาจ่ายตังค์
ไว้เธอไว้เธอเป็นเจ้าของร้านก่อนอันนี้อันนี้ฉัน
อ๋อ จริงไหมครับใครเป็นเจ้าของร้านสองคนนี้ใครเป็นเจ้าของร้านครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ คุณผู้หญิงเป็นเจ้าของร้านค่ะ อันนี้เป็นลูกจ้างค่ะ
นี่เจ้าของร้านนะครับนี่เป็นลูกจ้างใช่ไหมครับค่าตัววันละเท่าไหร่ถามจริง
จ้า ไม่มีค่าตัว
ไม่มีค่าตัว
กินอาหารสามมื้อ
<laughs> ไม่มีค่าตัวด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับแล้วมีความรู้สึกไงครับที่เป็นลูกจ้างนะครับและไม่มีค่าตัว
ก็ทำบริษัทตัวเองครับ เพราะว่ามีข้าวกินไปวันๆครับ
อ๋อเราทำบริษัทตัวเองนี่ก็มีความสุขแล้วเนาะ
ครับ
คนเราเกิดมาเพื่อมีเพื่อแค่มีความสุขนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับผม
เที่ยวเลยอะค่ะ
ครับ
เพราะการเกิดมาเพื่อหาความสุขใช่ไหมครับ ตรงนี้มีความสุขสุดยอดยังครับ
พี่หวานเจี๊ยบเลยพี่สดใหม่สด
ที่ในความคิด
คือ คือคนเรานี่นะ มันตามวาระกรรมอะเนาะว่า
ครับ
ปลาดุกค่ะปลาดุก
กรรมนี่มันมีมาแต่ก่อนแล้ว แต่ถ้าเราจะมาเอาชาตินี้เป็นหลักมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ากรรมนี่มันจะตามเรามา
อ๋อ มันมีกรรมตั้งแต่ชาติที่แล้วอะไรอย่างนี้
ครับมันตามกันมา
หรือมันจะมีหลายชาติไหมเราจะรู้ไหมเหมือนสองชาติสามชาติแล้วเอามารวมกันอย่างนี้กรรมเวรอะไรอย่างนี้
เราเราก็ต้องปฏิบัติธรรมนะครับว่า
ครับ
อ่าเราจะไปได้ไหมเข้าถูกไหมเข้าเป็นไหมมีอาจารย์ดีๆสอนเราได้ไหมเนี่ย
อืมต้องมีครูบาอาจารย์เนาะ
ครับ ครับต้องมีครูบาอาจารย์
แต่ตอนนี้ต้องฟังเมียก่อนนะครับผม ต้องฟังเมียก่อนนะอย่างอื่น
<laughs> เออแล้ว
ไม่ได้นะครับ
แล้วแล้วผัวนี่เขากลัวเมียเขากลัวชั่วคราวหรือถาวรเนี่ย
ผมว่ากลัวชั่วคราวอะเวลาอยู่ต่อหน้าก็กลัวใช่ไหมครับ เวลาอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ย
เหรอ <laughs>
น่าน่าจะแสดงอาการแบบไหนครับเวลาอยู่กับเพื่อนเอาลองหน่อยครับ
เออ เวลาอยู่กับเพื่อนนะเนาะแฟบอยู่ไหนกัน <laughs> เออ
เพื่อนอยู่ไหน
<laughs>
เราพูดแค่คำเดียวใช่ไหม
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนจริงจังพูดแค่คำเดียว
อืม
นอกนั้นเมียพูดหมด
นอกนั้นเมียพูดหมด
เออ
แต่ก็มีความสุขดีนะครับกลับถึงบ้านได้ทะเลาะกันบ้างไหมครับเนี่ย ทะเลาะกันไหมครับ
คือ
คนละมุมคนละมุม
คนละมุมคนละมุมทำอะไรครับจิ้มเฟซบุ๊ก
ต่างคนต่างนอน
หรือเปล่า จิ้มเฟซบุ๊กหรือเปล่า
ต่างคน โอ้ย แค่ยกโทรศัพท์แล้วก็หลับแล้ว
โอ้ยกโทรศัพท์ไปก็จิ้ม เฟซบุ๊ก กันนะครับต่างคนต่างเล่น เฟซบุ๊ก
อืม
นี่แหละปัญหา เฟซบุ๊ก ครับ เฟซบุ๊ก เดี๋ยวก็หาคู่ทางเฟซบุ๊ก
โอ้ยเล่นไม่เป็น
อีกก็จะเกิดวุ่นวายกันอีก
เออ
แต่คนรุ่นเก่าเราก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม
ไม่แต่แต่ป้าเขาชอบรายการเพลงประกวดเพลงที่ว่า
อ๋อไมค์ทองคำอะไรเงี้ยนะ
วัยรุ่นมา วัยรุ่นใหม่ๆแล้วก็มาฟังร้องเพลงเก่าอะรายการอะไรอะ
ครับ อ๋อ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 ฟังรายการแบบนั้นก็มีความสุขแล้วเนาะ
ครับ
ได้ดูรายการได้ดูในโทรศัพท์
มีก็ อาจารย์ยอด
อ่าดูฟังอาจารย์ยอดใช่ไหม
มนุษย์ต่างดาว
เออ
แล้วก็หลอนไดอารี่
แล้วนอกโลกไปเลย
หลอนไดอารี่ได้ฟังไหมครับหลอนไดอารี่
จักรวาล จัก จักรวาลแล้วก็อาจารย์ยอดอย่างเงี้ย
อืม ครับ ผมฟังหลอนไดอารี่นะ เอาตอนนี้โฆษณาหน่อยครับโฆษณาหน่อยเนี่ยจะได้ขายของโฆษณาหน่อย
เออเหรอ
จะพูดยังไงครับการโฆษณา
การโฆษณาเหรอ
เนี่ยโฆษณาขาย ขายของ
ก็โฆษณาแบบนี้ก็คือ
ไม่ไม่หมายพูดให้เขาซื้อของเนี่ยครับ
คน ครับ คนอื่นเขาตายคาหน้าอกไอเรามาตายมัดแกงนี่แหละ
ตายตายอยู่ที่แกงนะร้านแกงเนี่ย
เออตายมัดแกงนี่แหละ
ตายเพราะมัดแกงเนี่ยเนาะ
อืม
จริงๆสมัยก่อนเจ้าชู้ไหมครับถามจริงครับ
ก็มีนิดหน่อยครับ
มีนิดหน่อย คุณพี่นิดหน่อยไหมครับหรือเยอะ
ไม่ไม่ถ้ามาอยู่กับเราแล้วเขาไม่เจ้าชู้นะแต่เมื่อก่อนเออ
เขาไม่เจ้าชู้แต่เวลาออกนอกจากเราแล้วไม่แน่ใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนไม่รู้นะ
อ๋อเมื่อก่อนไม่รู้
อ่าแต่อยู่กับเราก็โอเคเขาไม่เจ้าชู้
ครับ รายการของผมคือสร้างความเล้าฉานให้ครอบครัว
โอ้ยรับรอง
รายการสร้างความเล้าฉานให้ครอบครัว
ครอบครัวนี้รับรองใครมาทำให้แตกแยกไม่ได้อะค่ะเหนียวแน่น
ทำยังไงก็ได้ให้ครอบครัวแตกแยก
เออแล้วแล้วแล้วที่ออกรายการนี่จะไปโชว์กันไปเปิดดูที่ไหนกันนะ
ครับ เปิดดูใน YouTube ได้เลยครับ
เหรอ YouTube อ่ะ
ครับครับ
YouTube นี่เขาเรียก
เดี๋ยวก็พิมพ์ชื่อเลยบอกชื่อมาด้วยเดี๋ยวพิมพ์ชื่อตัวเองก็จะเห็นเลยครับ
เหรอ
บอกชื่อนามสกุลจริงมาเลยครับเดี๋ยวผมจะลงให้ใน YouTube พอพิมพ์ชื่อจริงนามสกุลจริงก็เห็น
เอา เหรอ
ชื่ออะไรครับประกาศชื่อหน่อย หรือมีความลับอะไรไหมครับติดไฟน้องไฟแนนซ์อะไรไหมครับ มี มีมีเจ้าหนี้หรือเปล่าถามจริง
ทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้อ่ะ
มีเจ้าหนี้ไหมครับเอ้าก็ไม่กล้าบอกชื่อจริงก็อาจจะต้องมีอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
แรงอะไร
มีไหมครับบอกได้ไหมครับผมจะได้ลงให้ในนี้
ก็ก็ให้ให้ป้าเขาตัดสินใจแล้วกัน
อ้าว
เออเธอก็บอกไปดี
คุณพี่ตัดสินใจ
เออให้เธอตัดสินใจเธอก็บอก
กลัวไหมครับ
ไม่กลัวค่ะไม่มีอะไรจะ
ไม่กลัวบอกชื่อ
เพราะเพราะ
กลัว
มาเลยครับ
ว่าเขาเป็นเจ้าของร้าน
เป็นเจ้าของร้าน
อันนี้ลูกน้อง
ไม่เวลายึดเขาก็ยึด
บอกบอกชื่อนะเอาเอาเจ้าของเอาลูกน้อง
ยึดเจ้าของร้านยึดเจ้าของเอาลูกน้องดีกว่านะเวลายึดจะได้ยึดลูกน้องไม่ได้ยึด
เอา เอาลูกน้องเป็นเออ
เออ
เจ้าของ
อืม
นี่แหละปัญหา
ครับ
เวลาไปค้ำรถซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรไปค้ำให้เขาอย่างเงี้ย
ครับ
เขาไม่ยึดเขาตามมายึดนะถ้า คนที่ซื้อไม่จ่าย คนค้ำต้องจ่ายนะครับ
อันนี้ไม่ได้ค้ำค่ะ จ่ายเองเอ้ยเป็นเองซื้อเองทีนี้เอง
ซื้อเองเลยติดหนี้เองเลยนี่คนค้ำอยู่นี่ใช่ไหมครับ คนค้ำอยู่นี่
ผัวซื้อเมียค้ำมา
<laughs> อ้าวผัวซื้อเมียค้ำอย่างนั้นกล้าบอกชื่อไหมครับ
อ่า
แกงแกงแกงอร่อยมันไม่ใช่อยู่ที่คนทำครับมันอยู่ที่คนกินครับ
อยู่ที่คนกิน
ครับ
ถ้าลิ้นไม่ดีก็ไม่อร่อย
ใช่คือทำมาเป็นหมื่นอย่างคุณกินไม่เป็นก็มันไม่อร่อย
อืม ไม่อร่อย
นะครับแล้วการการที่จะทำแกงเนี่ยบอกลูกบอกหลานด้วยว่าอย่าไปทำครับมันเหนื่อยเพราะต้องแกะสลักทั้งคืนครับ
อ๋อ แกะสลักทั้งคืนสลักอะไรครับ
ครับ
สลักระเบิดหรือสลักอะไรครับ
เพราะว่าที่ที่พูดคำว่าแกะสลักนี่อยากให้รู้ว่าการทำแกงนี่มันคือศิลปะชิ้นหนึ่ง
โอ
ที่พูดว่าแกะสลักนะครับเข้าใจไหมคือมันเหมือนเป็นศิลปะ
้ อ๋อ นี่จบมาจากไหนครับ ศิลปากรหรือเปล่าครับ <laughs> เป็นศิลปะขั้นหนึ่งนะครับ
<laughs>
น่าจะจบมาจากศิลปากรนะครับ
ไม่ ถ้าถ้าถ้าอยากจะฟังอ่าผมพูดแบบว่าในรายการที่มีคนซื้อเยอะๆคุณมา
แต่ผมผม ผมได้ยินคนเล่าให้ฟังว่า
เออเหรอ
เคยไปอยู่ข้างศิลปากรใช่ไหมครับผม ไปขายแกงอยู่ข้างศิลปากร
อ่า
ไม่เคยไม่เคย
คือตอน คือตอนเป็นเด็กเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ตอนออกท้องแม่มาใหม่ๆเนี่ยหมาคาบวิ่งเข้าตลาดไง
หมาข้าวิ่งเข้าตลาดเลย
เออมันเลยปากมันปากตลาด
ปากเลยกลายเป็นตลาด แต่ผมมาผมมีความสุขนะในการมาฟังร้านแกง แต่ก่อนผมเห็นผมมาซื้อตั้งแต่สมัยยังไม่มีป้ายนะครับ
นะคะ
ยังไม่มีป้าย ผมก็เคยพูดเลยนะ ตอนนั้นบอกว่า จริงๆขายดีอย่างนี้จะต้องมีป้ายใช่ไหมครับนี่ครับ มีป้าย
ไม่มีอ๋อบัตรคิวอะค่ะเออ
เราต้องมีป้ายแบบนี้ไง บัตรคิว บัตรคิว บัตรคิวติด เพื่อที่จะมาคนเราจะได้ไม่หลงคิวกัน ไม่แซงคิว ไม่แย่งคิว
ใช่ใช่
เพื่อเวลาบางคนเขาแซงคิวกันนะเราจะบอกเขายังไงครับ
ก็บางคนเขารู้นี่เขาจะเอาบัตรไว้ก่อนแต่ถ้าคนไม่รู้นี่เขาเขาเขาไม่เคย
ครับเขาไม่เอาบัตร
เขาก็ต้องเขาไม่เคยมาก็ต้องให้เขาก่อนก็ขอเขาอะ
มา
เออ
ขอ
คือเขา
ต้องขอ
คนว่าให้เขาก่อนเขาไม่เคยมา
ไม่เคยมาแต่เขามายืน
เขาก็ยืนรออยู่นั่น
อ่าเขายืนยืนแทรก
เออแล้วเขาจะเขาก็สั่ง
คนคนที่มีบัตรคิวต่อไปต้องขออนุญาตเขาว่าให้คนนี้ผ่าตัด
ครับ ครับ เขายืนรอบางทียืนโอ้โหนานเลยนะ
เขาไม่รู้อะ
เขาไม่รู้บางทีครึ่งชั่วโมงเลย
ใช่
เขาไม่เรียกเขาสักทีแล้วเอาเขา
เขา เขาก็คิดแล้ว เอ้ย ร้านนี้จะได้กินไหมเนี่ย จะ จะมีบุญได้กินไหมเนี่ย
ไม่แต่ถ้าเขาสังเกตเขาก็ต้องรู้ว่าคนเขาซื้อบัตรเขามีบัตรอ่ะเขาหยิบบัตรมาแล้วก็คืนบัตรจ่ายเงินเนี่ยเขาก็ต้องน่าดูเขายืนดูเขาน่าจะเห็น
ใช่ อย่างนั้นเขารู้
มาเพราะถ้าสังเกตดูอะเขาจะรู้ว่าเออเขาหยิบมาถึงเขาก็หยิบบัตรคิวแล้วก็รอเรียกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ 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 อันนี้ผมยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยลืมจ่ายตังค์
แต่บางคนก็ยืนยืนยืนอ่ะ
อ่ะจ่ายตังค์
ครับ
อ๋อ
ก่อนเลยครับตอนนี้
เห็นไหมเกือบแล้วไหมล่ะ
คือ
จ่ายเกือบ ไม่จำได้อยู่ แต่มัวแต่คุยกันก็เลยยังไม่ได้จ่าย
คือคือบางทีเนี่ยนะ
ครับ
วัดเกาะเราตอนนี้นะอ่าเว้นระยะห่างกันดีคือสองวันมาซื้อครั้งหนึ่งเขาเว้นระยะห่างโควิดไง
อืม อ๋อ ก็เลยสองวันมาซื้อครั้งหนึ่ง
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดเป็นสามวันมาซื้อครั้งหรือสี่วันมาซื้อนี่จะได้
<laughs> ก็ก็ดีขึ้นดียิ่งขึ้น
ดียิ่งขึ้นนะครับ
<coughs> เพราะว่า
จะบอกลูกค้าไง เอาบอก
เพราะว่าร้านนี้ร้านนี้ค่อยๆทยอยมากันครับเพราะว่ามันเช้ามานี่ไม่มีที่ยืนเลย
บอกลูกค้า ครับ ไม่มีที่ยืน
ครับเพราะว่ามัน
แต่
ครับ
ตัน
มามาสายนะร้าน
นี่
อ่า
นี้มาสายนะ
ได้ได้ทำคนละครึ่งไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ทำค่ะ
เอาไม่ได้ทำครับ
นี่ขนาดไม่ได้ทำคนละครึ่ง
ถ้าทำมันไม่ทัน
ถ้าทำคนละครึ่งตรงนี้นะ ผมว่าเขาจะต้อง
ยืนก็
อัญเชิญให้ไปอยู่จุด
ครับ
ทุ่งนาดีกว่า
ที่ทีแรกที่ผมเปิดร้านเนี่ยผมจะมีลูกน้องผู้หญิงหกคนนะครับ
ครับ หกคน
แต่ทีนี้มันลาม
เอาเอามาใส่ชุดบิกินี่เต้นหรือเปล่าครับ
เปล่า
มามัด
แบบในข่าวอ่ะ
แค่ แค่เข้าหามันก็ไปออกกัน
เอาเอาเอามัน
เอา
หมดแล้ว
มามัดแกงทีนี้เจ้าของร้านย่องเข้าหามันมันเลยหนีหมดครับ
อ๋อ เจ้าของร้านยกหาแล้วใครเป็นเจ้าของครับ
<laughs>
ตอนนี้ข่าวกำลังดังนะครับเขาเอาพริตตี้มาขายแตงโม
เออเหรอ
ตอนนี้โดนปรับร้านละห้าร้อยบาท
อ๋อ อืม
เพราะนุ่งบิกินี่
ดีแล้ว
อืม
มาขายแตงโม
โชคดีที่มันหนีเธอไปก่อนนะ
ดีนะโชคดีที่ให้เขากลับไปก่อน
หนีไปก่อนนะ
อืม
เออไม่งั้นเธอโดนปรับแน่เลย
ไม่ใช่ไม่โดนปรับกลัวจะไปคดีอื่นนั่นดิคดีอย่างอื่นเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่
อาจจะเป็นคดีอะไรครับถามจริงเราจะอดใจไหวไหมเนี่ย
คือ
ธรรมะข่มใจไว้ใช่ไหมฮะข่มใจไว้
คือบางอย่างเนี่ยตอนนี้นะที่เขากล้าทำแบบนี้ก็เพราะว่าการทำมาหากินมันลำบากคือต้อง
ครับ ครับ
ถ้ามันมีอะไรที่มันแปลกๆอ่ะแบบมันไม่
เอ่อคือแบบ
ใช่
เหมือนคนอื่นอ่ะแล้วมันก็เป็นการจูงใจลูกค้า
เป็นไฮไลท์คือแบบ
หาสิ่งแปลกหา
เนาะ
ครับ
สิ่งที่คนเขาเขาไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ยมาพูดให้เขาฟังใช่ไหม
ครับ แต่แต่บางครั้งมันเป็นมันผิดนะฮะเพราะว่า
ครับ
คนเราถ้าจะมีการขายดีเราต้องมีมีการทำมาอย่างน้อยก็ต้องมีการสตาร์ทห้าหกปีเจ็ดปีลูกค้าติดแล้วมีลูกค้าประจำ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วแกงร้านนี้เวลาใครมาซื้อเนี่ยแกงจะได้เยอะไม่ได้เยอะมันอยู่ที่หน้าลูกค้า
ใช่
ผมไม่ได้มองความสวยแต่ผมมองว่าลูก
มองยังไงครับ
อ่าลูกค้าประจำกับลูกค้าจร
ถ้าลูกค้าประจำจะได้น้อยใช่ไหมครับ
จะได้เยอะครับเพราะว่าเขาเขาซื้อเรามากันเป็นเจ็ดแปดปีอย่างเงี้ยใช่ไหมเขามาก็ต้องให้เขาเยอะแต่ลูกค้าจรนานๆมาทีก็จะได้น้อยลงหน่อย
จะได้เยอะ อ๋อ ครับ ได้น้อยลง
ครับเพราะไม่เพราะไม่เคยมาซื้ออะ
อย่างนี้ เขาไม่เคยมาซื้อแล้วเราจะรู้ได้ไงเราจำหน้าได้ไหมครับ
อันนี้คือเท่ากับว่าเท่ากับว่าให้กำไรลูกค้าไป
อ๋อเราจำหน้าได้ไหมครับคนที่มาซื้อ
จำได้ครับ
จำได้ทุกคนเลยหรือเปล่าครับ
ครับจำได้ครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเนาะขนาดนั้นเลยแล้วทีนี้จะตั้งชื่อร้านว่าอะไรครับอย่างเงี้ยเวลาจะพิมพ์ใน
เอ่อ
YouTube จะได้รู้ครับ
ตาตีพูดมากค่ะ
อ่ะ
<laughs>
ตาสีพูดมาก
ตาตีตาตี
ตาตีใช่ไหม
อ่าตาตีตา
อืม
ตาตีพูดมากเนาะโอเคอย่างนั้นผมจะได้ลงเป็น
ตีพูดมาก เท่าแก่ ร้านตาตีพูดมาก
ร้านตาตีพูดมากนะครับผมเอาเบอร์โทรบอกเบอร์โทรด้วยเผื่อเขาจะมาซื้อเขาจะถามหาจุดพิกัดเบอร์โทรมีไหมครับเบอร์โทร
ค่ะ <laughs>
ก็ก็ตัวเองก็ลงพิกัดในนั้นไปเลยแล้วเบอร์โทรไม่ต้องเพราะว่าเพราะว่าร้าน
อ่ากลัวใช่ไหมกลัวมาทวงหนี้ว่าถามจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่คือลูกค้าเนี่ยเคยมามามาโทรสั่งแกงผมนะผมไม่ผมไม่
กลัวไหมครับ ครับ
ไม่ไม่ค่อยรับอะค่ะมันทำงานทำงาน
รับเพราะว่า งานเราเยอะไง
ไม่เราก็ส่งส่งทางเนี้ย
คนโทรมาเยอะอะตัวเอง
อืม
ตัวเอง
มีมี ไลน์ แมนก็มีนะหมีแพนด้าก็มี foodpanda ก็มี
เมื่อกี้ตัวเองสั่งอะไรเทโพเขาใช่ไหม
เดี๋ยวก็เราก็ส่ง ไลน์ แมนไปเลย
คือคือคือผมไม่อยากรับลูกค้าตามโทรเพราะว่ามันเหนื่อย
เราไม่ได้
อ๋อ
เหนื่อยมันสองคนไง
มันเหนื่อยเนาะตอนนี้เหนื่อยมากได้พักผ่อนกี่โมงครับตอนนี้หลังจากนี้ไปได้
ครับ
เดี๋ยวเขาก็เข้าบ้านอะสิบโมงก
นอนกี่โมง เข้าบ้านก็ไปงีบหรือไปสวดมนต์ก่อนชุดหนึ่ง
นอนนอนนอนสักปีดหนึ่งแล้วเดี๋ยวทางนี้ก็เข็นหาบไปให้ล้างอีก
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นเข็นหาบไปให้ล้างอีกโอ้มีความสุขเนาะชีวิตมีความสุข
ครับ ถ้าถ้าพนักงานร้านนี้ใครปฏิบัติตัวไม่ดีกับลูกค้าแจ้งผมได้ผมจะไล่ออกให้หมด
ไล่ออกให้หมดเลยดีไหม ไล่ออกให้หมดเลย
เอาคนแรก
โดนคนแรก โดนคนแรกครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีคร
เออ ครับ ครับสวัสดีครับ คัรับ
บ